เฮฮาพารวย รัฐมณี
เฮฮาพาม่วนน้ำเด้อพี่น้องครับบัด
อ่ามีสองเพจบอก
เพจเฮฮาพาม่วน
เพจเฮฮาพารวยและเพจเฮฮาพาม่วนนะคะ วันนี้ถ่ายทอดสดสองเพจจังใดก็ฝากเข้าไปติดตามเพจเฮฮาพาม่วนน้ำแน่จ้า ภาพชัดใช่ไหมคะ เสียงชัดภาพชัดไหม มาอาจารย์บีบีเลยเนาะ
พี่น้องแค่ได้ครับเด้ออาจารย์บีบีก็บ่ธรรมดานะครับสุดยอด
แม่นทั้งเล่าวแม่นทั้งน้อย ไปฟังเอาจ้าเพิ่นสิเว้าจังไดใน
คลิปนี้เป็นคลิปของอาจารย์บีบีนะครับต่อไปเป็นคลิปของอาจารย์บีบีนะครับจะไม่ให้มั่วกันนะครับ
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นแม่นค่ะ
เพิ่นเคยให้อยู่
เล่าวเล่าวกับห้าน้อยน่ะแม่นคักอีหลีเขาทุกวันมื้อนี้สามตัวแตกพร้อมห้าน้อย วันนี้น้องเบลได้ส่งตัวเลขไอ้เพิ่นลงกลุ่มอยู่ทุกมื้อเนาะในส่วนของห้าน้อยแล้วก็ล่าวเมื่อวานก็แตกล่าวสองเก้าเก้าสองวิ่งสองวิ่งเก้า มื้อนี้ก็ห้าน้อยแตกสองน้อยพร้อมทั้งสามตัวก็แตกอีก วันนี้จะขอรัฐบาลไทยเพิ่นที่บาทนี่ค่ะ รัฐบาลไทย เอาพอ
ที่แล้วบ่
สิรับบ่เนาะอาจารย์บีบี
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็เฮฮาพารวย
โอ้ยทักไล่ไปย่ำใดก็บ่ตอบกันจักเทียเนาะไปยุไปไล่ไล่ไล่บ่ใส่แล้วบ่ครับ
น้องเบลพารวย ครับผม ใส่ใส่ใส่อยู่ครับกระโทษทางแรกอะไรดีล่ะ
บ่ผมทักเข้าไปทางไล่บ่เห็นอ่านให้เลย
ครับผม เอาเพราะว่าหนึ่งมันจะจากไหนดอกเพราะว่าเหมือนเช้ามันมันขับรถส่งเล็กน้อยผมโยนครับผมเลยว่าได้รับสายครับเขาสวยหลายครับผม
ครับ
จ้า เสียดายเนาะน้องเบลจะได้โทรสัมผัสวังวังวังสี่โมงเย็นเนาะเกี่ยวกับห้าน้อยมือนี่อุ้ยแต่ว่ากับ
ครับผม
น่าจะมีคนได้ซื้อนำอยู่มั้งห้าน้อยจังใดทางกลุ่มเป็นจังใดผู้จัด
ก็ ก็ก็มีคนแจกหลายคนอยู่ครับแต่เขาโอนเงินนั้นมาให้หลายหลายบาทอยู่ครับผม
โอ
โอ้้ดีใจน้ำเด้ออาจารย์เด้อ
ครับผม
อืมให้ลุ่งๆเด้อให้เลขออกัตรง
คร บ แต่แต่ไหนครับวันนี้ครับ เอา ฮานอยหรือว่าลาวหรือว่าไอ้รัฐบาล
ๆรัฐบาลละครับผม
เอารัฐบาล
อืม
น้องเบลมัดผมเหมือนกุมารทองเลยจ้ามันฮ้อน
เอารัฐบาลก่อนนะครับอาจารย์คลิปนี้ขอเป็นรัฐบาลก่อนนะครับ
มันต้องม้วนขึ้น
รัฐบาลหกหนึ่งดับด้วยครับ
เอาเลขดับ
เอามีมีให้เลขดับบ่จ้าจังไดนี่
ครับเอา จ้า ครับผมหกหนึ่งดับ ดับขาดเลยพอมีพอมีมา
ดับหกหนึ่ง
จ้า
ตัวเดียวเลยบ่ค่ะทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
อ๋อ จ้า
อ่าน้องเบลไอ้ถ้าถ้ารัฐบาลไทยก็มีเด่นเก้า รองหนึ่ง
เดี๋ยวครับอาจารย์เดี๋ยวก่อนขอเวลาแป๊บ
ครับโอเคครับ
วิ่งเก้ารองหนึ่งเป็นบ่ค่ะ
ครับ ครับผม พร้อม ทำทุกอย่างเพื่อให้โอ้แต่เขาว่าสิงวดไอ้ต้นนำเขาสิงวดมัน งวดว่าหันมันมาหลุดอะครับ
ครับ
เอาบ่เป็นหยังจ้า
โอ้หลุดหลายอาจารย์นะครับงวดที่ผ่านมาหลุดหลายอาจารย์อยู่นะครับ
โอเคครับแต่งวดไอ้หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง กับว่าติดตามกันเนาะ
ครับแมน
งวดพวกเขาทั้งหมดทั้งหลังเลย
แมนอยู่ครับ
ครับผม เอางวดนี้ครับเนาะเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม เอาน้องที่ชาติรับหรอบ่
อันนี้ใช่อยู่ข้างหลังนี่ละ
<laughs> ก็เห็นเจ้าเซลเห็นไอ้น้องเบลไล่สวนอยู่เห็นเซลไอ้กับแม่กับลูกอยู่
<laughs> บุญไหว้กันอยู่จ้า
โอเคครับ
พี่หนูไปสวัสดี เอฟ ซี ไหม
เอาเริ่มใหม่เนาะสำหรับรัฐบาลไทยอาจารย์บีบีนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับผม
อันนี้คือดับดับบนล่าง
ครับหกหนึ่งเลยครับ
จับคู่หกหนึ่งหรือว่าดับหกกับดับหนึ่งจ้าหรือจังไดนี่
ดับหกหนึ่งบนรางเลยครับหกกับหนึ่งเนี่ยดับไปเลยตัดถิ่มไปเลยครับ
ครับ
ครับผม
โอ้
เน้น
อ๋อดับดับเลขคู่เลยหกหนึ่งนี่บ่มา
ครับผมมาครับ
หกกับหนึ่ง
คือหกสิบเอ็ดนี่บ่ให้ซื้อเห็นบ่ครับอาจารย์เอาเสียเลยครับ
ตัวเดียวเลยอัด
หกสิบเอ็ดหรือว่า
น้องเบลน้องเบล น้องเบลครับ
หก หกสิบเอ็ดนี่บ่ต้องซื้อเนาะ
ครับแฟน
นี่พี่น้องต้องฟังเข้าใจแบบนี้นะครับ
เพราะว่าบางที่บ่เข้าใจดับลักหกกับลักหนึ่งแต่ว่าเพิ่นให้เด่นหนึ่งมาอยู่เด้ก็เลยเอา
ครับ หกสิบเอ็ดนี่ไม่ต้องซื้อเลยนะครับ
แต่มันตัวร่องนะครับมันได้ ผมไม่ เบิ่งแล้วมันเลขมันดับมาครับ
ครับ
ครับผม แต่ ตัวที่อาจดังที่สุดคือเก้าหา
อ้าวอันนี้คือดับบนล่างหกหนึ่งต่อไปเป็นเลขวิ่งเนาะค่ะจะเอาตามลำดับเนาะเลขวิ่งบนล่าง
เก้าตัวเดียวครับผม
เด่นเด่น
บนล่างเลยเก้าตัวเดียว
เด่นเก้าตัวเดียว
จ้า
อ๋อที่แรกอาจารย์บอกเด่นเก้ารองหนึ่งเนาะวันนี้เป็นเก้าที่ตัวเดียวเลยบ่จ้า
จ้าเพราะว่ามัน มัน มัน มันแม่นครับเลยครับตัวนี้
<laughs> เอาจักสิว่าจังใดเนาะมันแม่นอีหลีมันก็บ่รู้บ่มีคำสิเว้าแล้ว
เนี่ยครับผม แมนครับ
จ้า เอาเด่นเก้าฟันเม็ดเดียวเลยนะคะบนล่างเก้ามาแน่นอนแม่นบ่ค่ะ
ครับ ค่ะแม่ครับคือเก้าหาครับอัดไปเลยเต็มเปี่ยมเลยครับล้านเป็นเส้นเลยครับ
จ้า ป้า
เด่นเก้าห้าเม็ดเดียวล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม
บนล่างมันว่าครับอาจารย์
แม่นครับ
แต่ว่าต้องเล่นบนล่างนะคะ
ครับ ต้องเล่นบนล่างนะครับไม่ต้องกลับใช่ไหมครับ
แต่ว่า
กะ
กลับน้ำแน
ลอง่ กลับไปจังหน่อยจักห้าสิบหกสิบบาทก็ยังดีนะครับ
เอากลับในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับกันกันมาจังน้อยนะครับ
ครับ
กันด้วยนะคะกันตัวกลับไว้ด้วยนะคะถึงมันใจเก้าหามาล้านเปอร์เซ็นต์ฟันเม็ดเดียว มีมีอีกบ่ค่ะจับคู่นี่
บ่แค่นี้แหละครับ
ฮะ
ตัวเดียว
เอาเม็ดเดียวเลยละอาจารย์
เน้นๆครับ
ป้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี่เอาบานนี่
ล้านเปอร์เซ็นต์
สามตัวด้วยครับ
มันแม่นคักอีหลี
น้องเบล
จ้า
สองสามตัวก็มี ถ้ามันอาจจะมีหนึ่งนะอาจจะอยู่ไปหลักร้อยก็ได้หรือว่าหลักสิบก็ได้ สองเก้าหนึ่งหรือหนึ่งเก้าสอง สามตัวนะ
อันนี้ก็ค่ะสอง
สามตัวนะ
สามตัวตัวใดแน่ก็จ้า
สองเก้าหนึ่งหรือหนึ่งเก้าสอง
สองเก้าหนึ่งหรือว่าหนึ่งเก้าสองกับซ้ำว่าตัวเดียวกันแล้วเนาะ
ครับมันเพราะว่าเขาต้องเพราะว่าหนึ่งมันอาจจะมาอยู่เป็นหลักร้อย
ครับ ครับ
แต่มัน วันหนึ่งอาจจะมาอยู่เป็น สองเก้าหนึ่งครับนะหนึ่งเก้าสองก็ได้
ครับ
สองเก้าหนึ่งหรือว่าหนึ่งเก้าสองนะคะฟันมาแล้วนะคะสามตัว
ครับครับผม
แค่นี้บ่ค่ะอาจารย์บีบี
ก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
เอา
ตัวกันนะครับ ระว่างเก้าหามาผมผมกลัวที่สุดหนึ่งเก้าเก้าห้านี่สองตัวนี้อาจจะมาแน่นอนผ่านประเทศ
ครับตัวนี้เก้าหานี่คือล้านเปอร์เซ็นต์มั้งครับอาจารย์
มันอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างครับ
ครับอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ
เพราะว่า มีห้าครับเลยครับ
เก้าห้าต้องเล่นบนล่างนะคะคุณผู้ชมเล่นบนล่างนะคะมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับล่างมาเช่นเลยจังไหนก็ถ้า กับมีตัวกันก็มีเก้าศูนย์หกศูนย์นะครับเด้อ
อันไหนก็ค่าตัวกัน
เก้าศูนย์กับหกศูนย์ครับฝากไว้นิดนึง
อ๋อ เอาเขียนตัวกันไว้น้ำแน่จักนิดก็ได้เก้าศูนย์กับหกศูนย์
ครับผม
นี่บ่
แต่ว่าหกหนึ่งอย่าไปซื้อมันบ่ออกมันบ่จ้าหกหนึ่ง
มันเลขมันดับครับ
อืม หนึ่งหกได้บ่ค่ะหนึ่งหก
หนึ่งหกกระดับครับ
อ๋อ ดับไปกลับเลยเนาะค่ะ หนึ่งหกหกหนึ่งไปกลับนี่ไม่ต้องซื้อเลยนะคะ
จ้า
มันบ่ออกเพราะสัญจารมันเป็นเลขดับ
ผู้ใดคิดสิซื้อก็
ครับผม
แต่ว่าผู้ใดฟันได้สิซื้อก็ซื้อได้เด้อจ้ะฟันได้เนาะ <laughs> เอามีคุณผู้ชมมาคอมเมนต์เก้าดับบนล้านเปอร์เซ็นต์ฟันธงว่าสั่นเอามาล่างก็ได้จ้าเพราะว่าอาจารย์ให้เล่นบนล่างเนาะ
เก้าบ่ดับเด้อเก้า
<laughs> นั่น
จังไรกับตรงมาอยู่แหละ พ่อเฮียสวัสดีครับเป็นไหนสบายดี
ครับสวัสดี ครับสำบายดีอยู่ครับอาจารย์ผมก็บ่ได้
ครับ
ทักได้ท่ายกันบ่มันสองเดือนสามเดือนหรือบ่ครับอาจารย์
เอา ครับแม่รักปานนี้สบายตัว
สบายดีอยู่จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมน้องเบลน้องทิชาสบายดี
อนิชาก็สบาย
สบายดี
ไป
ดี
อัน
ครับผม
สำหรับอาจารย์บีบีนี่ก็ทักทายกันทุกวันอยู่กับน้องเบลเนาะเพราะว่าขอแนวทางห้าน้อยกับเล่าวอาจารย์ทุกวัน
ครับ ครับผมว่า หมู่บ้านก็แตกครั้งละเล่าเนาะทั้งงานน้อยมื้อนี้ก็งานน้อยก็แตกสามตัวสองตัวอีก
โอ้ย อาจารย์อาจารย์บีบีบอกว่าซื้อบ่ล่ะได้บ่ล่ะน้องเบลอย่าซื้อค่ะถ้าซื้อมันจะบ่ถือ
<laughs>
ให้แต่เอฟ
ผมยังว่าฝากไว้
ซี
ตัวละสี่บาทห้าบาทเพราะได้น้อง ค่าขนมน้องทิชาแน่
อืม
ก็บ่ซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวรัฐบาลไทยนี่ล่ะค่ะอาจารย์มักนำอยู่ดอก
โอเคครับผม
จ้าขอบคุณอาจารย์บีบีหลายๆเด้อค่ะมื้ออื่นเด้อค่ะสี่โมงแลงว่าจะโทร
ครับผมขอบคุณครับ
ว่า ว่างว่างเนาะจ้าสี่โมงมื้ออื่น
ครับฝากครับเรื่อยๆครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม